ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง เคียงใจปฏิพัทธ์ ตอนที่สี่ ตอน ข้า คนสวยเพลีย ลัลลินีเข้ามาอยู่ในร่างใหม่ได้หลายวัน จนเริ่มจะปรับตัวให้ชินกับการเป็นจวงอี้หลิน เอาตัวรอดผ่านมาได้อย่างทุลักทุเล การพบบิดานั้นช่วยยืนยันว่าใบหน้าหล่อเหลาของท่านถ่ายทอดมาให้ร่างนี้น้อยมากเมื่อเทียบกับใบหน้าหมดจด เกลี้ยงเกลาทว่าค่อนข้างจะธรรมดาของมารดา จากภาพในความฝันอันเรือนลาง อีฮุยเจียเจีย อายุเพิ่งจะย่างสิบห้าปี แต่กลับมีใบหน้างดงาม ล่อลวง ท่วงท่าสง่างามราวกับนางพญา ดวงตาหงส์ กิริยาสูงส่ง สมกับเป็นธิดาของฮูหยินใหญ่ เมื่อหันกลับไปมองอี้เจินเม่ยเม่ย นั่นก็สวยงามอ่อนหวาน หน้าแฉลมดวงตาดอกท้อ ปากเน็ตจมูกหน่อย สมกับการเป็นนางเอก ดาวพระศุกร์ ผู้ถูกพี่สาวกลั่นแกล้ง เปรียบกับเม่ยเม่ยเจียเจียแล้ว ตัวเธอเปรียบกระเรียนยืนกลางฝูงไก่ ไม่เหตุค่ะ เจียเจียหมายถึงพี่สาว เม่ยเม่ยหมายถึงน้องสาว สำนวนจีน กระเรียนยืนกลางฝูงไก่ หมายถึงคนที่โดดเด่นในหมู่คณะ ตรงกับสำนวนไทยที่ว่าหงส์ในฝูงกา เพียงแต่เขาเป็นกระเรียน เธอเป็นไก่ น่าคับแค้นใจยิ่งนัก เอ่ยถึงความสัมพันธ์สามพี่น้องนั้น ไม่ต้องเดา แน่นอนว่าไม่ต่างจากนิยายน้ำเน่า ราคาสามอีแปะ ที่วางขายทั่วไป เมื่อฮูหยินใหญ่ อิจฉาความรักที่สามีมอบให้อนุภรรยา จึงสั่งสอนให้บุตรสาวทำตัวเป็นนางร้าย วางอำนาจบาตรใหญ่ ระรานน้องสาวต่างมารดา เจ้าของร่างที่เธอสิงอยู่นี้จะเป็นผู้ใดไปไม่ได้ เพราะในนิยายนางร้ายต้องมีลูกสมุน ว่าง่ายๆก็คือยามนี้ เธอได้พรอันประเสริฐ เกิดใหม่กลายเป็นลูกกระจอกของนางร้าย ในเมื่อเจ้าของร่างเก่าตายไปโดยไม่ได้โยกย้ายถ่ายงาน ก็อย่าหาว่าเธอแล้งน้ำใจ ไม่สานต่อเลย ลำพังตัวเองก็แทบจะเอาไม่รอด คนหนึ่งดวงตาหงส์ อีกคนดวงตาดอกท้อ ส่วนเธอมีดวงตา อืม ไม้ขีดไฟ ความแตกต่างชัดเจนจนยากจะทำใจ ขอประท้วง ท่านเทพ โปรดคืนความเป็นธรรมให้ข้าด้วย หรือเห็นว่าชาติที่แล้ว เธอกรีดอายไลเนอร์จนเชี่ยวชาญชำนาญการ ถึงขนาดนั่งกรีดบนรถเมล์สายนรกยังไม่มีสะดุดหรือบิดเบี้ยว เกิดมาชาตินี้เลยช่วยประทานตาตีๆแบบนี้มาให้อีก หรือตอนร่างนี้เกิด เทพผู้กำหนดใบหน้าคน แอบอู้งานใช่หรือไม่ สารภาพมา เอ่ยอย่างไม่ลำเอียง หน้าตาของร่างนี้ก็ไม่ถึงกับย่ำแย่ แค่ลบเครื่องสำอางออกแล้ว ก็กลายร่างเป็นอาหมวย แถวเยาวราชเท่านั้น ใบหน้าแม้จะไม่ได้งามพิลาสล่มเมือง แต่ผิวพรรณกลับขาวละเอียดนุ่มเนียน ขาวมากจนสามารถขายโฆษณาคอลลาเจนได้สบายๆ ปากนิดจมูกหน่อย นับว่าค่อนข้างดูดี แต่พอมารวมกันแล้วก็ยืนอยู่ตรงกลาง ระหว่างพี่สาวกับน้องสาวเท่านั้นละ่ะ จืดเป็นเต้าหู้ทีเดียว แต่ถ้าออกไปเดินคนเดียวบนถนน ก็ยังพอนับว่าเป็นคุณหนู ผู้ดูดีได้อยู่มั้ง หมายเหตุค่ะ หนึ่งอีแปะ มีค่าเท่ากับหนึ่งเหรียญทองแดง เป็นหน่วยเงินที่เล็กที่สุดของจีนยุคโบราณค่ะ นอกจากความงามจะไม่ได้รับการถ่ายทอด ชื่อที่บิดาตั้งให้ก็ยังถือว่าลำเอียง นามว่าอี้หุยของคุณหนูใหญ่ คงจะหมายถึงหยกที่ส่องประกายสว่างไสวสดใส ช่างเป็นนามที่ไพเราะ เพราะพริ้งเสียนี่กระไร ส่วนนามอี้วเจินของน้องสาวคนเล็ก คงจะเป็นหยกอันบริสุทธิ์ ช่างเป็นชื่อที่ตั้งได้เหมาะสมกับเจ้าตัวยิ่งนัก ขณะที่อี้หลินหยกงาม ตอนบิดาตั้งคงคาดหวังไว้มาก แต่ครั้นเติบโตขึ้นมา เหตุใดชื่อนี้ ยิ่งฟังก็ยิ่งรู้สึกเหมือนเอ่ยประชด ยิ่งหากไม่ตั้งใจฟัง จะหมายถึงป่าหยก ใช่ ป่าหยก เพราะหากเทียบจากหน้าตา ผู้อื่นคงแปลคำว่าหลิน จากสวยงามเป็นคำว่าป่าแทน จากหยกที่งดงาม กลายเป็นป่าหยกไปในทันใด เอวัง ป่าหยกค่ะ คนสวยเพลีย เพราะความไม่แน่ใจ ทั้งเรื่องชื่อและหน้าตา บวกกับความสามารถอันแสนจะธรรมดาของร่างนี้ นี่แหละที่ทำให้เธอถึงกับกุมขมับ ปิดเรือน ระดมสมองอยู่ สามสี่ วัน บิดาเป็นถึงราชครู แน่นอนว่าหนุ่มที่ไหนก็อยากจะมาสู่ขอ อยากกระนั้นกระนี้เลย ที่เห็นเรื่องคู่ครองนั้นสำคัญ หาใช่ เธอฝักใฝ่ในบุรุษกล้ามโต แต่เกิดเป็นผู้หญิงสมัยโบราณ อย่างไรก็ต้องถูกจับแต่งงาน แล้วมีหน้าที่ให้กำเนิดบุตร ทว่าความงดงามอันแสนจะธรรมดาเช่นนี้ รับรองได้ว่าผู้ชายหล่อๆดีๆ คงไม่ตกมาถึง ที่สำคัญที่สุดก็คือ ฐานะบุตรสาวของฮูหยินรอง ยากนักที่เธอจะได้แต่งออกไปเป็นฮูหยินใหญ่ นอกจากจะเลือกแต่งกับคนธรรมดาทั่วไป หรือขุนนางยศต่ำ และแน่นอนว่าบิดาผู้เห็นหน้าที่การงานเป็นสำคัญ คงมิยินยอม ยิ่งคิดก็ยิ่งแค้นเรื่องการแบ่งชนชั้นของสังคม ความแตกต่างระหว่างชายหญิง เอาละเอาละ ในเมื่อแก้ที่คนอื่นไม่ได้ ก็ต้องแก้ที่ตัวเองก่อน ความฝันอันสูงสุด ตอนอ่านนิยายจีน คือท่านแม่ทัพ ก่อนข้ามภพมา ความฝันนั้นอาจจะเป็นลางบอกเหตุ บางที ท่านแม่ทัพเทพสวรรค์ผู้สง่างาม อาจตกชั้นเมฆามาเกิดเป็นเนื้อคู่ของเธอในชาติภพนี้ เป็นบุพเพชักนำให้เธอมาที่นี่ก็ได้ เช่นนี้ควรเตรียมตัวไว้แต่เนิ่นๆ ตัดเรื่องหน้าตามาพูดถึงเรื่องความสามารถ ฉินฉีซูฮวา ร่างนี้ล้วนไม่รอดสักอย่าง ทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน นับว่าธรรมดาสามัญยิ่ง ดีดพิณได้แต่ไม่ไพเราะจับใจ เดินหมากพอกล้อมแกล้ม ฆ่าเวลา แต่ไม่อาจเอาชนะผู้ใดได้ การเขียนอักษร นับว่าเลวร้ายที่สุด คาดว่าความสามารถด้านนี้จะไม่ได้รับมาจากร่างเดิมเลยแม้แต่น้อย สองวันก่อน ลองจับพู่กันครั้งแรก หมึกดำเลอะเทอะ เต็มเสื้อผ้า ตัวอักษรบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว คดเคี้ยวเสียยิ่งกว่าไส้เดือนโดนน้ำร้อน เช่นนั้นก็อย่าได้ถามถึงการวาดภาพ คงอเนจอนาถมิต่างกัน ทุกอย่างมาถึงทางตัน เกิดใหม่ทั้งที แต่ชีวิตกลับไม่มีสิ่งดีๆ ที่จะใช้มัดใจ ท่านแม่ทัพได้สักอย่าง นั่งคิดนอนคิดอยู่หลายวัน สุดท้ายก็ได้ข้อสรุปง่ายๆ จับไม่ได้ก็ใช้เงินซื้อสามี เสียให้สิ้นเรื่องสิ้นราว พอตัดสินใจได้ แผนการต่างๆก็ร้อยเรียงขึ้นมา ในหัวเป็นเรื่องเป็นราว ขั้นแรก คือต้องมีเงินก่อน โชคดีที่ตระกูลฝั่งมารดาของนาง ร่างนี้ร่ำรวย แต่ทรัพย์สินนั้นจะตกเป็นของผู้ใด ยังไม่กระจ่าง เห็นทีคงต้องเริ่มเรียนรู้ เรื่องบัญชีและการเงิน ฝึกหัดเรื่องการตลาดอีกครั้ง แม้จะดูเป็นเรื่องที่ค่อนข้างกินแรง แต่กลับสามารถรับประกันทุกอย่างได้อย่างดี มีเงินอยู่ในมือ จะใช้ผีโม่แป้ง ก็ยังได้ แล้วท่านแม่ทัพจะหนีไปไหนได้ <laughs> จะสวยก็ต้องรวยก่อน ในเมื่อหน้าตาไม่ดีอย่างใครเขา อันดับแรกก็ต้องเอาเงินเข้าสู้ รวยแล้วจะสวยเอง เมื่อมีเงิน ไม่ว่าหมอเกาหลี หรือยันฮีจะหนีไปไหนได้ เอ แต่ว่าสมัยนี้มีศัลยกรรมไหมนะ ถ้าไม่มีก็คงต้องทุ่มเงินให้หมอสมัยนี้ทำการวิจัย แต่อย่างไรก็ต้องกรีดตาสองชั้นให้ได้ แผนการข้อนี้คงต้องหาหมอเก่งๆสักคน เพราะนอกจากจะต้องศัลยกรรม ยังต้องให้เขาสอนฝังเข็ม จี้จุด ใช่สิ่งสำคัญที่สุด คือต้องจี้จุดให้เป็น จะปีนขึ้นเตียงแม่ทัพ โดยไม่โดนสันมือฟาดคอแล้ว ถีบตกเตียงลงมา ก่อนอื่นต้องจี้จุดให้เป็น ถือเป็นความสามารถอันโดดเด่นที่ต้องมี หมายเหตุค่ะ ฉินฉี ซูฮวา คือสี่งานอดิเรก ซึ่งเป็นที่นิยมของปัญญาชนจีน ได้แก่ กู่ฉิน หมากล้อม ตำรา และวาดภาพ ผีโม่แป้ง เป็นสำนวนจีนหมายถึงหากใช้เงินเป็นเครื่องล่อใจ ก็สามารถว่าจ้างคนทุกคนให้ทำงานต่างๆ ที่เป็นประโยชน์แก่ผู้ว่าจ้างได้ ไม่ว่าผู้ว่าจ้างจะเต็มใจหรือรู้สึกผิด หรือไม่ก็ตามค่ะ สรุปแผนการคร่าวๆ ได้ดังนี้ สิ่งสำคัญและจำเป็นที่สุดก็คือเงิน นอกจากจะใช้เป็นสินสอดสู่ขอท่านแม่ทัพ ยังต้องเผื่อไว้ เลี้ยงปาก ท้อง หากพลั้งเผลอ ขึ้นคานอย่างชาติที่แล้วอีก น้ำตาที่หยุดไหลไปเมื่อหลายวันก่อน แทบอาบแก้มอีกครั้ง เมื่อนึกถึงความลำบากในหนทางข้างหน้า หลายวันหลายคืน กับการคิดแผนจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แม้จะมีความทรงจำจางๆ จากร่างเดิม ทว่าผู้ควบคุมร่างยามนี้เป็นเธอ เช่น รู้ว่าการย่อกายคารวะทำอย่างไร ดังมีภาพฉายชัดอยู่ในหัว ทว่าครั้นจะให้ทำตามทันทีไหนเลย จะง่ายดายปานนั้น ทั้งหมดล้วนต้องฝึกฝนด้วยตัวเอง ตอนนี้เธอไม่ใช่ลัลลินีอีก อีกต่อไปแล้ว นายท่านกำลังมีแขกขอรับ คุณหนูรองคงต้องกลับไปก่อน แล้วบ่าวจะแจ้งให้นายท่านทราบ หากสะดวกให้เข้าพบ บ่าวจะรีบไปแจ้งแก่คุณหนู ขอรับ พ่อบ้านเอ่ยด้วยท่าทีนอบน้อม ต่างจากคุณหนูรองเจ้าอารมณ์ ผู้เอาแต่หน้านิ่ว คิ้วขมวด บ่าวไพร่รอบกาย พากันเบือนหน้าหนีอย่างเบื่อหน่าย คาดว่าอีกสักครู่คงจะอาละวาด แต่แขกของนายท่านผู้นี้สำคัญยิ่ง เห็นทีพวกเขาต้องเร่งพานางออกไปก่อน จวงอี้หลินถอนหายใจรอบที่สามพัน กับธรรมเนียมใหม่ในยุคโบราณ เพียงขอพบบิดา ยังมากพิธีการถึงเพียงนี้ นี่หากนางขึ้นเตียงกับสามีมิต้องคลานเข่าเข้าไปตั้งแต่หน้าประตูเรือนเลยหรือ ยุ่งยากเสียจริงๆ ข้าจะอยู่รอมิได้ขอรับ ท่าทางร้อนรนของพ่อบ้านเริ่มกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของนางแขกด้านในเป็นใครกันแน่ได้ได้ได้ข้ากลับก่อนก็ได้ ว่าแล้วก็แซงถอนหายใจอย่างแสนเสียดายเก็บสายตากลับมาเงียบๆหันหลังด้วยท่าทีลำบากใจ บ่าวไพร่เห็นคุณหนูผู้เอาแต่ใจจากไปอย่างง่ายดายก็พากันตะลึงลาน หันไปมองหน้าประสานตากันอย่างงงงวยไม่คาดว่าคนที่กำลังจะจากไปจะวกกลับมาชะโงกหน้าผ่านม่านประตูเข้าไปด้านในภายในห้องรับแขกโปร่งสบายแสงแดดอ่อนๆลอดผ่านช่องหน้าต่างตกกระทบสองร่างที่นั่งเผชิญหน้ากันบิดาของนางหันหน้าออกมาทางประตูแต่สายตาจดจ้องคนเบื้องหน้าซึ่งนั่งหันหลังให้นางเรือนร่างสูงโปร่งสวมชุดสีฟ้าละมุนตาเส้นผมสีดำสนิทเกล้าไว้ด้วยกวานทำจากหยกเนื้อดีผิวมันเรียบละเอียดอ่อนรอบกายคล้ายมีกลิ่นอายอบอุ่นนุ่มนวลชวนให้ใกล้ชิด แม้ไม่ได้เห็นหน้าแต่นางกลับมั่นใจเกินสิบส่วนว่าบุรุษผู้นั้นย่อมหน้าตาดีเหนือคนทั่วไป คุณหนูขอรับพ่อบ้านรีบวิ่งเข้ามาขวางหน้าถลึงตาใส่นางอย่างดุร้ายเชิญคุณหนูกลับเรือนก่อนเด็กๆรู้แล้วรู้แล้วเอาไว้ข้าค่อยมาตอนแขกกลับไม่ต้องส่งเอ่ยจบนางก็หมุนตัวจากมาพร้อมบ่าวข้างกายที่ยังตัวสั่นงันงกด้วยความหวาดหวั่นเหลือบตามองสตรีขลาดเขลาข้างกายแล้วได้แต่ถอนหายใจเฮือกมีบ่าวถุงน้ำดีเล็กเยี่ยงนี้งานใหญ่ในภายภาคหน้าของนางคงลำบากไม่น้อย หมายเหตุค่ะกวานคือเครื่องประดับสวมศีรษะ แต่แตกต่างจากหมวกเพราะกวานเปรียบได้กับรัดเกล้าที่สวมครอบรัดมวยผม คำว่าถุงน้ำดีในภาษาจีนพ้องรูปพ้องเสียงกับคำว่าความกล้าถุงน้ำดีเล็กจึงหมายถึงความขลาดเขลาค่ะ เจ้าหายป่วยแล้วหรือ น้ำเสียงกังวานใสดังขึ้นทางด้านหลังยามหันไปก็ตกตะลึงงันให้ตายเถอะในฝันว่างามแล้วตัวจริงตรงหน้ากลับงามเหนือคำบรรยายเรือนร่างอรชรอ่อนแอนเย้ายวนตา อายุเพียงสิบห้าปีทว่าความสามารถครอบครองความงามได้ถึงเพียงนี้ จวงอี้หลินหลุบตาพลางทอดถอนหายใจ สวรรค์ไม่ยุติธรรมจริงๆ เจ้าค่ะเจียเจีย จวงอี้ฮุยก้าวเข้ามาหา ยื่นนิ้วเรียวยาว ราวกับหยกสลักเชยคางมนของคนตรงหน้าขึ้น ใบหน้ายังซีดอยู่บ้าง เหตุใดเร่งออกมาจากเรือน ข้าเอ่อ อุดอู้อยู่แต่ในเรือน เลยรู้สึกเบื่อนัก จึงคิดจะออกมาเดินเล่นบ้าง นางเอ่ยพลางตวัดสายตามองบ่าวข้างกาย อย่างสื่อความหมาย หวังว่าอีกฝ่ายจะเข้าใจ และปิดปากให้สนิท สาวงามตรงหน้าแค่นเสียง เลื่อนนิ้วผ่านปลายจมูก ลูบวนบริเวณข้างแก้ม ความเย็นผสานความนุ่มที่กำลังหยอกล้ออยู่นี้ ให้ความรู้สึกกระอักกระอ่วนสิ้นดี ยิ่งสายตาเหมือนมองทะลุถึงจิตใจ ยิ่งทำให้คนถูกจ้อง ขนลุก ยามใบหน้างามขยับเข้ามาใกล้ พาให้กลิ่นหอมของบุปผาเข้มข้นขึ้น นึกว่าเจียเจียไม่รู้หรือ ว่าเหตุใดเจ้ารีบแล่นออกมาจากเรือน ผู้เป็นน้องเพียงกรอกตาพลางคิด นี่ท่านมีความสามารถอ่านใจคนด้วยหรือ งามอย่างเดียวไม่พอ ยังมากความสามารถด้วย สวรรค์ท่านลำเอียงเกินไปแล้ว ข้าขอประท้วง ที่เจ้ารีบเร่ง ออกมาพบท่านพ่อ ก็คงต้องการจะฟ้องเรื่องวันนั้นกระมัง ฮะ อืม จวงอี้หลิน พยายามทำหน้าให้เป็นปกติ นางมั่นใจว่าเมื่อกี้ คงเผลอทำตาประหลาดออกไป ข้า เอ่อ ท่าน เอ่อ เจียเจีย ให้ตายเถอะ นางงงไปหมดแล้ว ฟ้องเรื่องอะไร ข้ารู้ว่าคนขี้ขลาดอย่างเจ้า ต้องเก็บความลับไม่อยู่ แต่อย่าลืมว่าเรื่องในวันนั้น เจ้าก็มีส่วนรู้เห็นด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว พี่สาวคนงาม ท่านพูดสิ่งใด เหตุใดข้าฟังไม่เข้าใจสักอย่าง ไม่ทราบว่าเจียเจีย นางเหลือบตามองอีกฝ่าย พูดถึงเรื่องใด เรื่องริมสระวันนั้น เจ้าจำไว้ ว่ามันเป็นเพียงอุบัติเหตุ เด็กนั่นพลาดตกลงไปเอง ริมสระวันนั้น ภาพในความฝันช่างเลือนราง นางจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่า เกิดสิ่งใดขึ้น คลับคล้ายคลับคลา ว่าพวกนางสามพี่น้องมีปากเสียงกัน ไม่ใช่ เป็นนางกับจวงอี้ฮุยกำลังโต้เถียงกับจวงอี้เจินอยู่ ทว่าด้วยเรื่องใดนั้นก็สุดจะรู้ได้ และสุดท้าย อ้า เหตุใดจึงปวดศีรษะถึงเพียงนี้ หรือจะเป็นร่างนี้ที่ผลักน้องสาวตกลงไป หรือหากไม่ใช่ก็คงจะเป็น จวงอี้หลินตวัดสายตามองคนงามตรงหน้า เรื่องที่เจียเจียเป็นผู้ หุบปาก จวงอี้ฮุยตวาดเสียงดังจนบ่าวไพร่ที่เดินผ่านไปมา ขยับหนี แต่นางหาได้สนใจ เจ้าอย่าลืมสิว่าวันนั้นเจ้าเป็นคนเดินไปตามเด็กคนนั้นมา ทุกคนในงานต่างก็เป็นพยาน หากท่านพ่อสืบความ คิดหรือว่าเจ้าจะรอดพ้น เสียงกระซิบชิดใบหูของนางกดลึก แผ่วเบา ทว่ากลับเต็มไปด้วยความกดดัน ข่มขู่เก้าในสิบส่วนผู้ที่ผลักจวงอี้เจินตกน้ำในวันนั้นก็ย่อมต้องเป็นจวงอี้หุย เจียเจีย เหตุใดร่างนี้จึงพลาดท่า ตกน้ำลงไปด้วย หรือจะกรรมตามสนอง สนองเจ้าของร่างนี้เพียงผู้เดียวนะหรือ ช่างเป็นเวรกรรมที่เลือกปฏิบัติโดยแท้ นางแค่ทำหน้าที่ไปเรียกน้องสาว แต่ฝ่ายที่เป็นคนผลักกลับลอยนวล นี่สวรรค์ก็ใช้หน้าตาเป็นมาตรฐานหรืออย่างไร แค่งามไม่เท่า สวรรค์ท่านต้องลำเอียงเช่นนี้หรือ ช่างเถอะช่างเถอะ นางไม่ใช่ตุลาการตัดสินความผิดผู้ใด กรรมของใครก็รับกันเอาเองเถิด เมยเมยเพียงอยากจะหารือกับท่านพ่อ ด้วยเรื่องอื่น หาใช่เรื่องที่เจียเจียเอ่ยถึงไม่ นางแซงเอ่ยอย่างอกสั่นขวัญแขวน สวมบทบาทน้องสาวผู้ขลาดเขลา เจียเจียก็ทราบ ข้าย่อมมิกล้าเอ่ยถึงเรื่องวันนั้น ให้ท่านพ่อโมโหอีก วันนี้ที่ต้องการมาพบกับท่านพ่อ ก็เพียงเอ่อ เพียงสองมือบิดชายเสื้อไปมา ท่าทางหวาดหวั่น เมื่อยามโดนเจ้านายเรียกเข้าห้องเย็น ไปด่าเรื่องทำเงินเดือนพลาด กิริยาท่าทางที่แสดงออก ช่างเป็นธรรมชาติสมจริงยิ่ง อ้อ จวงอี้หุย พยักหน้าก่อนจะหลุดเสียงหัวเราะออกมา แววตาอาฆาตเมื่อครู่ แปรเปลี่ยนเป็นหยอกเย้าเย้ยหยัน ที่แท้เมยเมยก็แค่หาข้ออ้าง มาพบท่านรองอัครเสนาบดีไปเพ่ยจวินนี่เอง ฝันสูงไปหรือไม่ ไผ่เพ่ยจวินอะไร รองอัครเสนาบดีอะไรหรือ อ๋อ ที่แท้บุรุษด้านในก็มีตำแหน่งสูงส่ง ยังหนุ่มยังแน่น ก็กินตำแหน่งใหญ่ อีกก้าวเดียวเขาก็จะอยู่ใต้คนคนเดียว แต่เหนือคนนับหมื่น แต่แก่ในราชสำนักไม่นึกอิจฉา จนแทบกระอักเลือดดอกหรือ ดูอย่างบิดาของนาง ยังต้องใช้ทั้งเล่ห์ทั้งกล ผสมการแต่งงาน เพื่อเสริมฐานอำนาจ นับว่าใช้เวลาเกินสิบปี กว่าจะมีวันนี้ได้ แต่บุรุษผู้นั้น ดูจากท่าทาง น่าจะยังไม่ย่างสามสิบด้วยซ้ำ คาดว่าอายุไม่น่าจะยืน คงใช้แต้มบุญไปเกือบหมด เพื่อคว้าโอกาส ทางการงาน ทางที่ดีนางไม่ควรยุ่ง กับคนเช่นนี้เป็นดีที่สุด <coughs> เมยเมยไหนเลยจะกล้า บุรุษสูงส่งเช่นนั้น ต้องคู่ควรกับเจียเจีย แก้มนวลแดงระเรื่อ สาวงามขัดเขิน ยิ่งดูน่ารัก น่าทนุถนอม เด็กคนนี้ปากหวานเสียจริง แต่อย่าได้เอ่ยเช่นนี้ต่อหน้าผู้อื่น เจียเจียของเจ้าจะเสียหายรู้หรือไม่ อืม พี่สาวบ้ายอ ไม่บอกแต่แรกแล้ว จะยกยอตั้งแต่เจอหน้าจนได้ไม่เสียเวลา มาเอาความกับนาง อ้ออ้อน้องสาวพยักหน้าทำตาใส ไม่เมยกระจ่างแล้ว เห็นที่เจียเจียคงมีธุระกับท่านพ่อ เวลาไม่เช้าแล้ว ข้าคงต้องขอตัวก่อน ยังรู้สึกอ่อนเพลียอยู่บ้าง เช่นนั้นก็รีบกลับไปพักผ่อนเถิด พี่สาวตบหลังมือนางเบาๆ แล้วขยับเข้ามาใกล้ อย่าลืมสัญญาที่ให้ไว้สิล่ะ จวงอี้หลินเม้มริมฝีปาก ก่อนจะตวัดสายตามองอีกฝ่ายหน้าซื่อ ผู้ใดจะกล้าลืมกันเล่าเจ้าคะ นางยืนส่งจวงอี้หุยที่เดินแยกไปทางห้องรับแขก จนลับสายตา แล้วค่อยผ่อนลมหายใจ ยกมือนวดขมับด้วยท่าทางเหนื่อยล้า แค่คุยกับพี่น้อง ยังต้องใช้สมองอย่างหนัก ไม่ต่างกับตอนถูกเจ้านายซัก เกรงว่าหากยังอยู่ที่นี่ต่อไป อายุขัยของนางคงสั้นลงหลายสิบปี เห็นทีต้องเร่งดำเนินการตามแผนที่วางไว้ ไปเรือนน้องสาม ประโยคเดียวของคุณหนูรอง แทบจะแช่แข็งบ่าวข้างกาย แต่นางหาได้สนใจ ในหัวมุ่งคิดถึงแต่น้องเล็กในเรือนท้ายจวน คุณหนูรองตกน้ำ วิญญาณหลุดออกจากร่างได้ คุณหนูสามก็อาจจะเป็นได้เหมือนกัน หากดวงวิญญาณ วีรสตรีสักคนเข้าสิงร่างนั้น ตายตาย นางตายแน่ๆ ในเมื่อตัวเองยังหลุดโลกข้ามมิติมาได้ ไฉนผู้อื่นจะตามมาไม่ได้เล่า หากเกิดเรื่องเช่นว่า วันนั้นน้องสาวจริงๆของร่างนี้ตายไป พร้อมกันแล้ว มีแพทย์หญิง นักฆ่า หรือดารานางร้ายมาสิงร่างนั้น นับว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเหลือจะกล่าว แม้ไม่อาจผูกมิตรกับฝ่ายใดได้ อย่างไรก็ต้องไปขอโทษ ขออโหสิกรรม เรื่องที่เคยทำร้ายมาทั้งหมด ด้วยกลัวว่าวันดีคืนดี อีกฝ่ายนึกคิดแค้น อยากแก้แค้นขึ้นมา ชีวิตที่เพิ่งเก็บมาได้ จะกลายเป็นตัวประกอบสามบรรทัด ที่เคยเกิดมาแล้ว ก็ตายทันทีเป็นแน่ จบตอนที่สี่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี ห้า สอง สาม สอง หนึ่ง สอง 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 เจ็ด เก้า ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด สี่ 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 ห้า ห้า ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ